สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับหัวใจแทบวายนะครับชาวบ้านปราจีนบุรีออกไปกู้ที่ดักปลาเจองูเหลือมอัดแน่น7ตัวนะครับ เมื่อช่วงหัวค่ำวันที่1 กุมภาพันธ์นะครับ2559ผู้สื่อข่าวรายงานว่าหน่วยกู้ภัย มหาโพธิ์นะครับอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีได้รับแจ้งขอความช่วยเหลือจากนายบุญเชิดนาคลองผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่3ตำบลหัวว้า อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีนะครับให้ไปช่วยจับงูเหลือมขนาดใหญ่ ที่เข้าไปอยู่ในซงหรือไอ้โง่ที่ใช้สำหรับไว้ดักปลาใน ลำคลอง ห้องลึกนะครับท้ายหมู่บ้าน หน่วยกู้ภัยมหาโพธิ์ได้นำอุปกรณ์ในการจับงูไปยังที่เกิดเหตุ พบว่าในซงของนายบุญเชิดที่ถูกลากขึ้นมาจากน้ำ นำมาไว้ริมที่คันนานะมีงูเหลือมอัดแน่น อยู่ภายในเป็นงูเหลือมขนาดใหญ่ยาวประมาณ3 เมตร7ตัวจึงนำอุปกรณ์จับออกมาใส่ถุงปุ๋ย เพื่อนำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะครับ ด้านนายบุญเชิดกล่าวว่าเมื่อช่วงเย็นตนได้มากู้ซงหรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าไอ้โง่ตามปกติปรากฏว่าเมื่อดึงขึ้นมาจากน้ำถึงกับผงะมีแต่งูเหลือมอัดแน่น แทบไม่เห็นปลาเลย จึงแจ้งขอความช่วยเหลือจากอาสาสมัครกู้ภัย มหาโพธิ์ โดยก่อนหน้านี้ ตนเห็นงูติดอยู่2ตัวคิดว่าจะนำไปปล่อยแต่ว่าวันนี้กลับมีงูเข้ามาอีก5ตัวรวมเป็น7ตัว น่าจะมาจากคอกเดียวกัน เพราะเคยเห็นเปลือกไข่งูเหลือมจำนวนมากอยู่ไม่ห่างจากจุดที่ตนดักปลา เท่าใดนักคาดว่างูเหลือมจะหิวจึงพาครอบครัวมากินปลาในซงจนออกไม่ได้ดังกล่าวนะครับ